เรียนเรื่องคำเป็นคำตาย มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องจำแนกให้ได้ เพื่อใช้ในการผันเสียงวรรณยุกต์ มาดูคำตายคำเป็นนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรบ้าง คำตายก่อนนะคะคำตายคือคำที่ประสมสระเสียงสั้น ในมาตราแม่กอกา ส่วนคำเป็นนั้นก็จะตรงกันข้าม คำที่ประสมสระเสียงยาว ในมาตราแม่กอกา มาดูตัวอย่างคำตายที่เป็นสระสั้น กระทะ สระอะเป็นสระสั้นนะคะ มะลิสระอะสระอิเห็นไหมคะเสียงสั้น ธุระอุอะสระอุสระนะคะ สติออกเสียงสะเสียงสั้นนะคะ ติสระอิสั้น สระอบ้างนะคะสระแอะเลาะแหละ สระเอียะ เกี้ย เลอะเทอะสระเอะเห็นไหมคะ สระอนะคะเงาะ โต๊ะสระอุนะคะ มาดูคำเป็นบ้างนะคะ มาลาเป็นไงคะสระอาเสียงยาวไหมยาวเนาะ ธานี สระอาสระอียาวเสียงยาว ปลาทู เกเรเห็นไหมสระเอเสียงจะยาวจอแจ สระอสระแอนะคะเพอเจอสระเออ หัวเสียสระอัวสระเอีย โมโหสระโอ มือถือสระอือ ทั้งหมดนี้เป็นสระเสียงยาวทั้งนั้นเลยแต่ คำเป็นนะคะยังไม่จบเท่านี้มีสระสั้น บางตัวนะคะก็คือสระอำไอไอเอา แม้จะเป็นสระสั้นแต่ก็เป็นคำเป็นนะคะ เช่นลำไยน้ำใจ แล้วก็เกาเหลา เราไปดูคำตายคำเป็นกันต่อนะคะกรณีที่มันมีตัวสะกดนะคะ คำที่มีตัวสะกดในแม่ กกกบกดนะคะเป็นคำตาย ตัวอย่างนะคะกระชาก แม่กกสะกดใช่ไหมคะ แม่กกไม่ได้มีแค่กอไก่เท่านั้นมีตัวอื่นด้วยมีคอควายด้วยจำได้ไหม ที่ครูจัดแถวให้ โรค คอควายเมฆ คอระฆังคอควายคอระฆังอยู่ในมาตราแม่กกนะคะดูแม่กบบ้าง บอใบไม้กราบบอใบไม้ใช่ไหมมีแค่บอใบไม้ตัวเดียวไหม ไม่มีอีกกราฟฟอฟันใช่ไหมคะ รูปภาพปอปลาพอพานะคะออกเสียงตัวสะกดเหมือนบอใบไม้ ก็อยู่ในแม่กบ เป็นคำตายเช่นกัน ดูตัวต่อไปนะคะแม่กดบ้างกวาดแม่ดอเด็กเนาะแม่กดสะกดดอเด็กสะกด ก็ไม่ได้มีแค่ดอเด็กมีเยอะเลยใช่ไหมอันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่พอสังเขป ชาติต่อเต่าสระอิอยู่ในแม่กดไหมอยู่นะออกเสียงเหมือนดอเด็กเลยชออาดอชาติเห็นไหมคะ โกรธก็เช่นกันทอทงนะคะอยู่ในมาตราแม่กด มาดูคำเป็นบ้าง คำเป็นนะคะคำที่มีตัวสะกดในแม่ นี่แม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกลแม่กลมดูเฉพาะเป็นสีฟ้า จำเอานะคะแม่นมยวงแล้วกันเนาะ เช่นโดรนแม่กลเยอะไหมลูก เยอะนะ ยอหญิงก็เป็นแม่กลเหมือนกันครวนชานนอนเนนก็เป็นแม่กลเช่นกัน ต่อไปกล้าม แม่กลมนะคะแม่กลมมีแค่มอมาเท่านั้นนะไม่มีเพียงแต่ตัวอื่นนะ ย้อยแม่เกยก็เช่นเดียวกันมีแค่ยอยักษ์เท่านั้น เคี้ยวแม่เกลก็มีแค่วอแหวนเท่านั้น ต่อไปกริ่ง แม่กง ก็มีแค่งองูเท่านั้น กังวล ครูผสมให้แล้วนะคะแม่กงกับแม่กลใช่ไหมเราลิงเป็นแม่กล วานลอจุฬาก็เป็นแม่กลโอเค ยังมีตัวอย่างอีกเยอะเลยนักเรียนก็ไปศึกษาต่อไปนะคะ ต่อไปกลวิธีในการจำนะคะมันเป็นเทคนิคการจำทำให้เรานั้นตัดสินได้ง่ายว่าคำนี้คำเป็นหรือคำตายนั่นก็คือ นี่ จำเฉพาะคำตายค่ะมันจำง่ายใช่ไหม ก็คือคำที่ ถ้าเป็นมาตราแม่กอกานะคะมันจะผสมสระสั้น สระสั้นอายุสั้นต้องตายไหมต้องตาย อะอิอุแอะออย่างเงี้ยต้องตายนะคะแต่ถ้ามีตัวสะกดแล้วก็แม่กบฏกบฏเป็นไงคะ ต้องตายต้องประหารชีวิตเนาะ ต่อไป มาดู คำเป็นบ้าง อีกข้อที่เราจะต้องจำให้ได้ก็คือถ้าเจอคำในมาตราแม่กอกานะคะที่ผสมจะอำไอไอเอาแล้วก็ ตัดสินได้เลยนะคะว่ามันเป็นคำเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอ้ำเนี่ยมันออกเสียงเหมือนมอม้าสะกดอ้ำอามเห็นไหมคะ ไอก็ออกเสียงเหมือนยอยักษ์สะกดไออายเอยอย่างเงี้ย เอาออกเสียงเหมือนบอแหวนสะกด โอเคแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัด